เพชร ยุดเยอะไหมครับ
ครับผม ไม่มีเลยนะ
เดี๋ยวนะผมดูก่อนมันมียืนอยู่ตรงภูเขา
โอเค
ผมดูให้
อยู่แถวภูเขาแน่
ลองดูลองดูเพราะว่าภูผาตรงนี้ยืนอยู่ระหว่างกลางภูผาก็ไม่ได้เยอะมากนะ
ไม่มีนะ
แต่เตรียมตัวเข้ากลางอ่ะสักห้าสักห้าสามก็ได้มั้งยุดสักสามตี
ภูผาภูผาอยู่ข้างล่างพี่วิน
ภูผาเยอะภูผาเยอะ
มันจะรอเข้ากลางมันจะวิ่งเข้ากลางมันจะวิ่งหนีเรา
ยุดเห็นยุดตีหนึ่งตรงมอน
เอาไงครับ45วิ
จะเจอหรือยังไงคุณฟิก
บวกเลยเข้ากลางเข้ากลางบวกมันอ่ะเราไปกลางกันเยอะ
งั้นเข้ากลาง
เอาใครบ้าง
หนึ่งหนึ่งถึงห้า1
เป็นแบ่งเลยพี่เบง
ถึง 5เข้ากลางฮะแล้วก็สามแล้วก็6
อ่า
ถึง 8เข้ายุทธ
โอเค
บวกเลย
6 7 8เตรียมเข้ายุทธครับ
ยึด
อีก
ขาดหนึ่งคน
เข้าไป
20วิ
ถ้ายุดมันเยอะก็เปิดอันติพี่
อ๋อของ เหลือคุณฟิกมาใช่ไหม
ถ้าไม่เยอะก็ไม่ต้องเก็บ พยายามขี่ม้า
คุณฟิกทัน
น่าจะเข้าภูผา
ไว้ด้วยกัน กำลังเข้าอยู่ผมอ่ะ
โอเค
นิดนึงจะเข้าแล้วละ
อีก15 วิ
น่าจะทันนะทันอยู่ เล่นกันไปก่อนเลยธงแรกก็ดูธงเอา ไม่มาบักอะไรก็ไม่รู้
ดีดได้ดีดนะ
อยู่3 ปีนะอยู่3 ปีนะ
5 4 3
หยุดเยอะละหยุดเยอะละหยุดเยอะละ
2 1
ไป
6 7 8เข้ายุทธครับ
1 ถึง 5 เข้ากลาง
อันติเข้าไปอันติแล้วเยอะเยอะอันติแล้วยุทธอะ
คนเตรียมอันติเลยครับอัน
โอเคกลางไม่มี
มันเลยตรงกลางเลย
ติเลยครับ
เคลียร์คนเคลียร์คนเฮ้ยธงเราเป็นของเราเคลียร์คนอีก
คลายหมดคลายหมด เรากำลังจะได้ยุทธครับ
เรามารอตรงสวนเรามาลองสวน
วินสั่งก่อนวินสั่งไปก่อน
ตายเยอะ ตายเยอะ
สั่งไปก่อนสั่งก่อน
เราฆ่าตรงสวนเลยครับฆ่าตรงสวนรอเลย
โอเค6 7 8 วิ่งไปเตรียมเข้ากลาง
ไปกลาง เลยไปกลาง
เข้าเกมแล้ว
มันมากลางมันมาจากกลางอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่มันรอเข้ากลางอยู่
มันมีที่มายุทธอยู่นะ
เราสองธงอยู่ใช่ป่ะ
ของธงว่า
7 8
เราเข้าตามมาเลยคุณวินเราเข้าตามธงมันเพราะมันเข้าไหนเราเข้ามา
7
แล้วมันจะเข้า
กลางมัน
อ๋อมันเข้ายุทธมันเข้ายุทธ
มารอ รอมันเหยียบกลางนะกลางมันเข้าไปแล้วนะเตรียมเข้านะ 1 ถึง
กลางเราเข้ากลางพี่น็อตเราเข้ากลางเราเข้ากลาง
5
โอเคครับ พิษโดนตีว่ะ
ยุดเยอะนะยุดเยอะถอยออกมาถอยออกมายุดถอยออกมา
6 7 8ไปกลางครับ
มานะขาวแล้วครับขาวแล้วเข้ามานะตรงกลางเข้ามานะ
มันเหยียบนะ เข้ากลางเข้ากลาง เข้ากลาง
ทุกคนเข้ากลางเลยนะ 6 7 8 นะ
ค่าเยอะค่าเยอะ
ตาย
กลางเราของเรากลางเราของเราเราเยอะกว่า
อ่า สวยสวยเข้ากลางมา
เยอะใครเยอะ
ไปยศเฮ้ยพี่น็อตไปขวาพี่น็อตไปขวา
ภูผานะ
ไปไปไปเรามุกไปภูผาเ
เอาที่
ยุดเปลี่ยน
ข้าไปเลยเข้า
ครับไปภูผา
เข้ามาภูผายุดมึงเปลี่ยนมาภูผาเห็นไหมมันมีช็อต
ไปเหยียบเลยเข้าไปเหยียบเลยเข้าไปเหยียบเลย
มันมีช็อตที่เราต้องเล่นภูผามันมีช็อตที่เราต้องเล่น
รีบให้มันเปลี่ยน
ขอตัวเล่นได้ครับเอาใครบ้าง
เข้ามาเข้ามา
บอกตี้หน่อยบอกตี้หน่อย
เข้ามาเลยหนึ่งมาเลย1678ยืนกลาง16เข้ามา เข้ามาเลย
เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย
78ยืนรอกลางยืนแช่ไว้78ยืนแช่กลางไว้
ตายนะ
78แช่กลางไว้
กำลังโหลดขากำลังโหลดของเรานะเข้ามานะครับ
78แช่กลาง78แช่กลางคอธงด้วย
ขอด้วยนะว่ามันจะเปลี่ยนหรือยังตรงกลางอ่ะ
มันดีดนะมันดีดนะ
เข้ามาเข้ามากิ้งเข้ามาทันกิ้งเข้ามาทัน
ดีดคือแล้วครับ
78แช่ โทรไปไงกลางรถแล้วนะกลางไอ้ยุทธ
กลางกำลังรถนะกลางกำลังรถนะ
ตรงภูผากำลังได้
กำลังได้ทันรีบโผล่
ภูผาได้แล้วไปกลางไปกลาง
ได้แล้ว
กลางขาวกลาง
ด่วนเลยครับ
ทันหมูมา
ขาวกลางขาวกลาง
ไป
ทัน
ขาว
กลางทุกคนไปกลาง
โดดไปเลยไม่ต้องตีคน
น้องตีคนโทรมาทันเข้ามาเร็ว
ไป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 
ทันเข้ามาเลยสวยสวยจัดรถแล้ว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 นิดนึงอีกนิดนึงโหมันทันหมดนิดเดียวเอง เป็นตัวประยุทธ์ที่1
ไม่เป็นไร
6
เหยียบยุดได้นะเหยียบยุดได้นะ
ประยุทธ์ 3 ถึง
3 ถึงประยุทธ์ใช่ไหม
8 ประยุทธ์ 3ถึง 8 ประยุทธ์
ไป 1 2 1 2มารอเล่นที่ตรงบันไดสวนครับ
3 ถึง 8ประยุทธ์ยุทธว่าไงบ้าง
3ถึง 8 ประยุทธ์
ยุดมีคนเดียวครับ
ไป
ไป
ประยุทธ์พี่กลางแล้วเขากลับมายึดกลาง
คุณฟิกเหยียบดูภูผาหน่อยมันวิ่งมันกิ้งไปแล้ว
ผมตายผมตายผมตาย
ไปเลยไปเลย3 ถึง 8เข้ายุทธก่อน
ผมตายมันถ้าเข้าภูผาวินมารอกลางเลยคุณบิน
รอกลางรอกลางน่าจะเสียภูผาแล้ว
กลางเลยเข้ากลาง เป็นไงบ้างยุทธกี่ตี้ยุทธกี่ตี้
มันรอ นะมัน สามครับตอนนี้สามตอนนี้
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
สาม
สาม
มา
ตี้เนาะ
อย่าเพิ่งเข้ากลางอย่าเพิ่งเข้ากลางอย่าเพิ่งเหยียบกลางอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะ
กลางอย่าเพิ่งเหยียบออกมาออกมากลางอย่าเพิ่งเหยียบฆ่าไปตรงสวนอ่ะฆ่าไป
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ยัดมันยัดมัน
มาเจอกลางมาเจอกลาง
กลางรอก่อนรอก่อน
มา
รอพี่น็อตมาถึงจะถึงแล้วบอกนะ
มารอกลางมารอกลาง
3 ถึง 8 มากลางครับ
ที่สอง พี่น็อตมาแล้วเข้าเลย
โอเคพี่เข้าเลยนะ
เข้าเลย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 
ทุกคนเข้าครับ
เข้าเลยเข้าเลยคุณบินหลบหลบเราไปยืนฝั่งนู้นเรายืนโซนฝั่งนู้น เข้าไป กลางขาวนะกลางขาวนะมาถึงกันยัง
ข่าวแล้วข่าวแล้ว
ขาวแล้วขาวแล้วมากันหน่อย
ยุดมีมาสองคนนะที่แปดกลับมาได้ป่ะครับ
กลางขาว
ที่แปดที่แปดไปเลย
กำลังลงของเรากำลังลงของเราโฟกัสตรงนี้ก่อน
ที่แปดมาต้องรอ
มาเยอะมาเยอะก่อนมาอย่าเพิ่งไปไหนกลางก่อน
ที่แปดมาที่กลับมาที่แปดกลับมา
กลางก่อนเอามันไม่ต้องมาแปดตี้อ่ะ
มาเราลงของเราเข้ามานะเข้ามาให้ครบนะโดน
กลาง
มันติด
ดีดโดนดีดโดนดีด
แปดตี้ กลางแปดตี้ที่เล่นอ่ะ
เข้ามาครับครับรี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 บเข้ามา
ค่าเยอะๆนะค่าเยอะๆ
ได้เปล่าได้เปล่ากลางได้ยัง
กำลังรถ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 กำลังเรากำลังจะไอ้นั่นกำลังจะได้อยู่
กลางกำลังรถกลางกำลังรถ เราไปของเราไปของเรา
ค่าเยอะค่าเยอะ
คนขัดเยอะๆนะกระบี่เข้าไปให้ลึก
มันตายเยอะ
ผมตายผมตาย
ค่าเยอะค่าเยอะ ค่าเยอะพี่เราเป็นของเราแล้วเดี๋ยวได้
กำลังได้กำลังได้
ถ้าได้ธงนะถ้าได้ธง1 ถึง 6ไปภูผา
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้มาแล้ว
ยังไม่ได้นะถ้าได้นะ
เพิ่งออกอย่าเพิ่งออกนะได้แล้ว
โอเคได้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 
1 ถึง 6ไปภูผาพี่น็อตไปภูผา
1 6มาภูผาครับ1 6มาภูผา
1 ถึง 6 ผู้ ยุ
เข้าไปเลยนะเข้าภูผาไปเลยนะ
เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย
เข้าไปเลยเข้าไปแช่เลยพี่ เข้ามาเลยเข้ามาเลย78รอระหว่างกลางอายุไปก่อนนะ78อ่ะ78ยืนแช่กลางไว้ก็ได้ถ้าอยากให้ตรงกลางรถแช่กลางไปก่อน
กลางไว้กลาง
78แช่กลางไว้เข้ามาภูผา
เขาจะมาเหยียบยุดแล้ว
ผมจะตาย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 
อย่าเหยียบยุดนะเอาไปแล้ว
เข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามาค่าเยอะ
ค่าเยอะๆทุกคนค่าเยอะๆสู้ได้สู้ได้
เนาะ
ตายหมด
กลางมากลาง ได้อยู่กลางแปดตี้กลางแปดตี้นะกลางแปดตี้รอเขาเหยียบก่อนออกมา
กลางไม่มีคนเหยียบนะ เฮียถ้าอยู่เดินออกไปก่อนเลย
รอเขาเหยียบ รอเขาเหยียบ รอเขาเหยียบรอเขาเหยียบ78 78ไปยุทธเลยครับ78ไปยุทธเลยถ้าเขาไม่เหยียบ78ไปยุทธ
78ประยุทธ์ครับ
78ไปยุทธเลย
มอนจะเกิดแล้ว
มันเกิดไปมัน1 2ไปกลาง
ไปมอนไปมอน
1 2 กลาง
3 4 5 6 7
3 4 5 6มา
3 4 5 ไปอีก
มาภูผานะ7 8ไปยุทธ
ใช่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 78ไปยุทธอยู่แล้วไป
ยุทธแอดสติลนะแอดสติลนะ
ลากมอนมาตรงกลางลากมอนมาตรงกลาง
ไปเลยนะ ไปให้ถึงไปให้ถึงอย่าโดนขัดอย่าโดนขัด
ลากมาตรงกลางก่อน
หลบหลบดีๆ
78อันตีเลย ได้ไหมเนี่ย
ไปถึงแล้วติดเลย
เหลืออีก2ตัวล่างมาตรงกลางหน่อย
ลากมาหมดลากหมดมาหมดลากมาหมด
ภูผาได้น้อยว่ะ ไปเลยไปเลย3 ถึง 6ไปเหยียบ ยุทธไปเหยียบภูผาเลยครับ
วิน นอนจะผมเข้ารอผมก่อนรอผมก่อนแต่สู้ไม่ได้รอหนึ่งสองเดี๋ยวมึงเข้า
โอเค
อย่าเพิ่งเหยียบยุทธนะยุทธอย่าเพิ่งเหยียบนะเขาเยอะกว่า
เดี๋ยวมึงเข้า เดี๋ยวมึงเข้าเดี๋ยวมึงเข้า
เตรียมอยู่ขอบธงก่อน
เลยพี่น้อยเข้าเลยเข้าเลยเข้า
เข้า
หนึ่งเข้าภูผาเข้าภูผา
ทุกคนเข้า
เข้า มาเลยเข้ามาเลย กลางขาวไม่เป็นไร เข้ามาเหยียบมัน ฆ่ามันพี่ฆ่าข้าวแต้มด้วยข้าวแต้มข้าวแต้ม เข้ามาเข้ามา เข้ามาฆ่ามันเยอะๆเยอะ
ยุทธเป็นไงบ้างยุทธเป็นไงบ้าง
ฆ่ามันเยอะพี่
ยุทธสี่ตีครับยุทธสี่ตี
รอฆ่าเยอะ
ยุทธสี่ตี้
พี่กลับไปเอากลางก่อนกลับไปเอากลางไปแช่กลางกลางเหรอกลับไปแช่กลางเราหกที่ไปกลางก่อน
ไปไปไปทุกคนไป
ไปกลางไปกลาง ไปกลางไปกลาง
เหยียบไปเลยเหยียบไปเลยมันต้องรอโหลดอยู่แล้ว
ไปแปดตี้ไปเลยห้ากลางแปดตี้มา
มาแปดตี้
แปดตี้ไป
เหยียบมาเลยนะเหยียบมาเลยนะ
เหยียบเลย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 กลางแปดตี้แช่เลยถ้าฆ่าเยอะพี่
ยุทธยังเหลือยุทธยังเหลือเยอะนะหลายตี
คนฆ่านะทุกคนฆ่า
กำลังลดแล้วนะกำลังลดแล้วนะกำลังจะขาวนะเข้ามานะทุกคนเข้ามาจะได้โหลดของเราเลย
เข้ามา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 
เอกำลังโหลดของเราเข้าไว้
ฆ่านอนแอนติ
ทุกคนฆ่า กำลังโหลดกำลังโหลดจะได้แล้วจะได้แล้ว
จะได้แล้วยื้อหน่อยยื้อหน่อย
ไป 3 4 5 7 8 หา
ฆ่า support อย่าโดนขัดนะ
3
ไปไปไปเข้าภูผา
7 8 4 5 6 7 8
4 5 6 7 8ไปภูผานะ ไม่
ภูผาภูผา
คุณฟิกกระตุก
ขาวไม่ทันว่ะแม่งขาวอ่ะ
แม่งมีตัวหลอยคุณฟิกตัวเดียวเอง
เหรอ ไม่
ยืนหลอยตัวเดียวเลย
นำมากลางก่อนนำมากลางก่อน
ไปยุทธไหมไปยุทธไหม
กลางก่อน ไปกลางไปยุทธไปยุทธพี่ไปยุทธ จริงๆต้องรอเล่นกลางก่อนนะพี่เพราะเดี๋ยวถ้าไปยุทธมันจะเสีย
ไปเล่นกลางเลยผมยืนเองผมยืนภูผาเอง
ได้
ยุทธมีตีหนึ่งนะ
ที่78ไปยุทธครับ78ไปยุทธหน่อย78ไปยุทธ78 ไปยุทธ
78 ไปยุทธ
78 78ไปเลยไปยุทธเลยมันตีเดียวใช่ไหม78ไปสองตีไป78ไปยุทธ เข้าทงยุทธไปเลยนะ 78
ถึง6 เตรียมเข้ากลางนะ
นะพี่เราใช่
มันไม่เข้ามันไม่เข้ามันมี2 ธง
พี่เราเข้ายุทธเราเข้ายุทธก่อน
เขากำลังเดินมายุทธแล้วนะ
มันได้2 ธง
ต้าหวงถิงต้าหวง
กลางกำลังลด
เนี่ย
ถิงมา
ยุทธอยู่นี่ไงพี่
หาผมหน่อยมาหาผมที่ภูผาหน่อยต้าหวงถิง
เข้ากลางแล้ว
6 ยุทธเลยครับ
เข้ากลางแล้ว มันเข้ากลางแล้ว กลางข่าวนะ
เขา
เอาทำไมกลางขาวเป็น
มันเข้าพี่มันเข้า
เข้าพี่ผมให้พี่เข้ากลางผมว่าเราเล่นยุทธให้อยู่เนี่ยยุทธตั้งแต่ผมแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กำลังจะได้ยุทธแล้วครับ
ยืนไว้พี่โน้ตยืนไว้พี่โน้ตยืนไว้
ได้แล้วครับได้ยุทธแล้ว
ยุทธจับ
ไป3 5 6 7 8ไปกลาง
แช่กลางแช่กลาง แต้มได้อยู่แต้มถูสีอยู่
โอ้
เข้ากลางเข้ากลางเข้ากลาง
กลางไม่เข้าอีก
แช่กลางเลยครับแช่กลางแช่กลางของเขาแช่กลางแช่กลาง แช่เลยแช่เลย
ถอยมาถอยมา
หนึ่งสองหลอดถอยคุณวิน
ถอยแล้วถอยแล้ว
ฆ่าเยอะเลยใครหลุดมาฆ่าเลยลุมเลยลุมเลยใครหลุดมาลุมเลย ลุมเลยลุมเลย
แช่ไว้เลยแช่กลางไว้เลยครับแช่กลางไว้เลย
มันน่าจะไปยุทธว่ะยุทธเป็นไงบ้าง
แช่กลางเลย ไม่พี่แช่กลางก่อนพี่แช่กลางก่อนแช่กลางก่อน
มีสองคน มีสองคน
แช่กลางก่อนแช่กลางก่อน
ที่แปดไปยุทธ
อ่ะที่แปดไปอยู่ที่เดียวที่แปดไปอยู่ที่เดียวที่เดี๋ยวมาแช่กลางที่แปดไปที่เดียว
ขาวแล้วมาเร็ว
กลางขาวแล้วครับ
เข้ามาเข้ามากลางได้แล้ว
ตีฝั่งยุทธมีสองตีนะ ผ่านแล้วถอยไปแล้ว
พี่น็อตมาภูผา
ไป
16ภูผา 16 ภูผา
เลยกลับมาเลยไม่ได้
1 ถึง 6 ภูผา
16 ภูผา16 ภูผาไปลงที่7
ที่ 7
เข้ากลางเข้ากลางมาเข้ากลาง
7 8 ยืนแช่กลางไว้ 16 ภูผา
78 เข้ากลาง78เข้ากลาง
จะแปะเข้ากลาง1 6มาภูผาเลยมาเลยสวยๆเลย
โอ้ตาย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเยอะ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 เข้ามาเลยเข้ามายืนธงเลย เข้ามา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 ยืน
ไปให้ถึงไปให้ถึง
หมายถึงกดอันติได้อันติอันติได้อันติธงรถแล้วธงรถแล้วเป็นของเรา
แม่ง จริง
ตั้งรถจากกลาง
ธงกำลังไปของเรานะทุกคนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมฆ่าเยอะๆมันตายเยอะมันตายเยอะ
กลางขาว178แช่กลางไว้ก่อนนะ78แช่กลางไว้ก่อน
มันไปกลางแล้วมันถอน
พี่ไปตามไปเลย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 
มามามาตามมาเลยตามมาเลย
ตามไปเลยตามไปเลย ตามไปเลยตามไปเลยร้อนเข้าเราสองธงอยู่เราคุมนี่แล้ว
เข้ามาเลยนะเข้ามาเลยนะกำลังจะขาว
รถนะกลางรถกลางรถกลางรถ
ไปชุบหน่อยชุบหน่อย
เข้า
ขาวแล้วขาวแล้วเข้าเลยเข้าด่วนเข้าด่วน
เอาแล้วทุกคนเข้านะทุกคนเข้านะ
เข้ากลางเข้ากลางเข้ากลาง พี่น็อตเดี๋ยวสามถึง
กำลังลดนะกำลังลดนะเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
อีกครึ่งนาทีครึ่งนาทีมันจะเกิด
นะ เข้ามาก่อนเข้าธงก่อนพี่น็อตเข้าธงก่อน เข้าเยอะเข้าเยอะ ไปเช็ดมอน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  ไปเซ็ตมอนไปเซ็ตมอนเหมือนเดิมเหมือนเดิมหนึ่งสองกลางสามสี่ห้าหกไป
สามสี่ห้าหกไปยุทธเฮ้ยภูผาภูผา
ภูผา ขวา7 8ไปยุทธ
อย่าเพิ่งฮิวนะวิ่งไม่ได้
มอนในนี่เขาเยอะนะมอนยุทธเขาเยอะนะรอร้านเอา
ไปให้ถึงนะไปให้ถึงพี่ยังไม่ถึงเลย
รวมมอนก่อนรวมมอนมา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 ตรงกลางรวมมอนหน่อย
ลงกลาง ลงอย่าเพิ่ง
ไม่ต้องใช้ ulti นะไม่ต้องใช้
ดึงยิงมาหน่อย
ulti นะ
ขอเอามอนก่อนนะเราโฟกัสมอนนะครับ
78
โฟกัสมอนโฟกัสมอนลากมาตรงกลาง support ulti ได้นะ support อะ
อย่าเหยียบธงนะ
กลางได้หมดกลางได้หมดกลางได้หมด
ดึงบอสเลยดึงบอสไว้ดึงบอสไว้
ดึงบอลเข้าไปเลยครับดึงบอลไปตรง
เป็นไงบ้างมอนภูผาเป็นไงบ้าง
จุดนั้น
ไปมอนนี่ไปมอนเอ้ยไปธงกลางไปธงกลาง
เอาบอลเลยเราเหล่ามอนเล่นเหล่ามอนเลย78 78 78ยึดธงไปรอก่อนที่เหลือมาตีบอสเลย
78 ยึดธงนะ
หกตีมาตีบอสเลยมาเลย
1 ถึง 6ไปบอสเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยช่วยพี่หน่อยดิแม่งไปไม่ได้
ไวนะไวนะไวนะ
ไปไม่ได้ครับ
มันมาแล้วนะมันมาแล้วนะ
ขาด
เดี๋ยวพี่น็อต
78 78เหยียบยุทธเหยียบยุทธก่อนเหยียบยุทธไปเหยียบยุทธไปเหยียบยุทธเหยียบยุทธ
กดตัวทองวิ่งเลยพี่ เราตีบอสเลยนะ
กดตัวกลางกดตัวกลาง
มาเร็วมาเร็วเร็วเขามาเซ็ตแล้วนะเขามาเซ็ตแล้วนะ
9 นาทีนะ
เขามาเซ็ตแล้วนะเขามาเซ็ตแล้วนะอย่าช้าอย่าช้า
เฮ้ยพี่จะตายพี่จะตาย
อย่าช้าอย่า
support หน่อย support support พี่อยู่ไหน
เรามีไฟนะไฟ
ต้องรอหลายๆคนนะคุณปิ๊ก
ไปภูผาภูผาต่อ
ช้าว่ะเดี๋ยวจะเสียบอสแล้วเนี่ย
ไปไปไป
มาหน่อยมาหน่อย
ตัวทองตัวทองขึ้นตัวทองขึ้นพอมีพบติดไขมันขึ้นเลย
บอสครึ่งหลอด
เข้าแบนติเลย แบนติเข้าแบนติเข้าแบนติ แบนติเข้าแบนติ
ได้หรอได้หรอ
ได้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 กลับกลับ
ธงยุทธธงยุทธธงยุทธ
ยุทธไปยุทธก่อน
ไปยุทธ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 ยกไปยุทธเลยทั้งหมดอ่ะไปยุทธเลย
ยุทธเลยไปเซ็ตยุทธก่อนเลย เซ็ตยุทธเลยเซ็ตยุทธเลย
ธงยุทธขาวอ่ะ
ทันเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้กำลังดู
กลางกลางถ้าถามอะไรไม่ทันรอกลาง
รถกลางจะขาว
ธงยุทธกำลังลดธงยุทธกำลังลด
ไปกลางไปกลางไปกลาง
ตายเข้ากลางเลย
กลางเข้ากลางทันหก
น่าจะได้
เฮ้ยกลางเข้ามากลางเข้ามากำลังลดแล้วกำลังลดแล้วกลางเข้ามา
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีกสวยสวยเข้ามาเข้ามา
ยุทธได้แล้วมากลางเลย
มากลางเลยมากลางกลาง
กลางเราของเราฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมด
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
กลางเข้ามาให้หมด
เข้ามาอีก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 
ต้องการคน
กำลังลดเออฆ่ามันเยอะ
ของรถแล้วของรถแล้วเข้ามาเข้ามาเยอะ
ๆพี่น็อตฆ่ามันพี่น็อต
ฆ่าแล้วฆ่าแล้ว
คิวหมดกับปัดป้องคิวหมดทงกันก็ได้ทงกันก็ได้
ขาแข็งไว้
ทงไว้แข่งไว้แข่งไว้
ไปไปไป
แค่กลาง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 พงมันเพิ่งเปลี่ยนภูผาพงเพิ่งเปลี่ยน
โอเคใช้กลางนะ
เราได้สองธงอยู่ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
ถึง6ถึง8ไประหว่างกลางอายุ3ถึง8ระหว่างกลางอายุ
3ถึง8เตรียมระหว่างกลางกับยุทธเตรียมไปยุทธนะถอยอยู่ขอบไว้นะ
1 2 1 2เราแช่ตรงกลางไว้
ขอข้อมูลสเกลหน่อยครับ
1 2มาแช่มาแช่ภูผา
ธงยุทธมันเข้าไปแล้วนะธงยุทธมันเข้าไปแล้วนะ
ยุทธมีคนเดียวผมกำลังเช็คอยู่
ไป1 2 1 2 1 2มาภูผานะ1 2
ยุทธเริ่มมานะยุทธเริ่มมาแล้วนะ
มันยืนกลางกันอยู่นะมันจะเข้ากลางด้วยนะ
1 2มาภูผานะฟังนะ1 2มาภูผา
มันอยากให้เราทงมาที่1 2เอาภูผามาเร็วๆด่วนๆ
กลางกลาง
1 2กับ
กลางขาว
กลางขาวกลางขาว
ใช้มันยื้อไว้ยื้อไว้
เอายุทธเอายุทธ
1 2ยื้อไว้อันเตะอันเตะอันเตะ
ฆ่ามันฆ่ามัน
สู้ได้สู้ได้สู้ได้สบายอันเตะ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 ลดแล้วเออสวยเออ
ได้ได้ได้ ไปรอขอบกลางไปรอขอบกลาง
ยืนไว้ยืนไว้เตรียมเข้ากลาง
ขอตีแปดอยู่ขอตีแปดเข้ายุทธหน่อยขอตี
ตีแปดไปยุทธเลย
ที่แบบประยุทธ์ที่เหลือแช่กลางเลยพี่
มาเข้ากลางเลยเข้ากลางเลยผมหลุดเข้ามาแล้ว
เข้ากลางเจ็ดตี้กลางเจ็ดตี้
อย่ามาเลยนะอย่ามาเลยอย่ามาเลยอย่ามาเลยรอ
เหยียบ
ฆ่ามันด้วยอย่าฆ่ามันด้วยใครเข้ามาฆ่าไม่หมด
เหยียบเอ็นไปฝั่งยุทธหน่อยเหยียบเอ็นไปฝั่งยุทธหน่อยฝั่งยุทธเอาเยอะเหยียบเอ็นไปฝั่งยุทธอย่าเหยียบตรงภูผาเหยียบเอ็นไปฝั่งยุทธอย่าเข้าไปไฟเยอะ
เข้ามานะครับกำลังจะขาวนะ
พี่เอง
แล้วเข้ามา
พี่สักโฟกัสพี่ไว้
เข้ามาลงมาแล้ว
ครับกำลังจะได้
กำลังจะได้กำลังได้ยืนไว้ขาแข็งไว้
กำลังได้กำลังได้
ได้สวย
แช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อนแช่ไว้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 
ทุกคนแช่ไว้
แช่ไว้แช่ไว้
ธงอยู่ เราได้สองธงอยู่
ยุดยังไงยุดยังไงยุดยังไง
มันกำลัง
ยุดยังไงยุด
มันกำลังไปยุดหนึ่งตีนะ
ไว้ผมเช็คอยู่ผมเช็คยุดอยู่
ไป7 7ไป7 8ยุดเลย
ฆ่ามัน
กลางไหนท้องฆ่ามันฆ่ามัน
เนี่ย80แต้มมาฆ่าแม่งให้หมดฆ่าแม่งให้หมดตามไม่ทันแล้ว
ข้างเดียวเลยข้างเดียวเลยมันตามไม่ทันมันตามไม่ทันฆ่าละ
เดียวตรงกลางเนี่ยมาฆ่าเลยตรงกลางยืนตั้งขาตั้งคู่เลยตามไม่ทันแล้วเนี่ย
เนี่ยตรงขอบภูผาเนี่ยตรงวงกลางเนี่ยฆ่ามันเลยฆ่ามันเยอะมันยืนกันเยอะ
เออฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมดผมไม่ให้ลด
เร็ว70แล้ว
เออฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
แค่10 ตัว
10 ตัว
กบโดมเนี่ยนัดชัดในโดมเลยเนี่ยตรงโดมผมเนี่ย
10 ตัว10 ตัว10 ตัวสวยสวยสวยฆ่าหมดฆ่าหมด
ฆ่าไว้ฆ่าไว้
ตัวเดียวแล้วอีกตัวเดียวค่ะ
เอาให้หมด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 
ตัวเดียวตัวเดียวเออ
เฮียเหนื่อยชี
พี่น็อตซนมาก
ด่าเลยด่าเลย
ดอกเหนื่อย
วิ่งพี่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อีดอกซนมาก
เพิ่งออกกิจนะทุกคนมันมีกิจมันมีกิจไห่เหอได้ของดีอยู่นะอย่าเพิ่งออกตี้นะ
พี่น็อตตายสองนี่คือโดนกิจปะ
ใช่ใช่